สวัสดีตอนเช้าครับผมอยู่กับผมสาครหนุ่มอุดรคือเก่าครับมื้อนี้ นี่ไปได้ไอ้กุ้งฝอยมาพี่น้อง กุ้งฝอยนะครับ สิมา เอ็ดก้อยกุ้งเต้นบ่ แซ่บๆกินตอนเช้านะ อืมเบิ่งบรรยากาศบ้านสวนของผมนะครับโอ้ดีหลาย ปุ่นผักจักหน่อยผมสิออกไปหาเลาะเก็บผักเด้อครับบัด เบิ่งแนวมาผักมากินกับก้อยกุ้งนะ แซ่บๆตอนเช้าครับอืม ไปเอาไปหาเก็บผักก่อนครับพี่น้องครับ ก็ มาเลาะเก็บหมักทั่วไปกินครับไอ้ ก้อยกุ้งครับ มื้อนี้ไปได้กุ้งมา นี่ ทั่วอยู่ที่สวน ทั่วปีพี่น้อง อื้องามไหม ก็ปลูกไว้นั่นนะมันมีสองสี นี่ เป็นไอ้พันธุ์ในนั้นด้วยนะไอ้ยังก็เขากำนะพี่น้อง นี่ครับ พันธุ์ข้าวก่ำนะครับปลูกผสมกันครับพันธุ์สีขาว กินกับไอ้ ก้อยกุ้งแซ่บๆครับตอนเช้า ครับ บรรยากาศบ้านสวนนะครับ พี่ครับพี่น้องครับโอ้บืดเด้อ นะ ตัวซ้ำสิปลูกกิน เออ ก็พอได้กินอยู่ นี่งามๆเลย มื้อนี้ไปได้ได้ไอ้ ใส่กุ้งไว้นะครับอยู่สาก็เลย มาเก็บหมักทั่วไปกิน ครับบรรยากาศ โอ้ดกหลาย พูดนะครับ ลงไต่พุ่นแต่ว่ามันผมบ่ได้ใส่กางเกง เกงอันขายาวมาเนาะ เอาละครับเอาซ้ำพอกินนะ นี่ตอนเช้าแซ่บๆแซ่บพี่น้องครับเอามาล้างกุ้งก่อน สดๆเลยครับผม พูดนะ ติ่นแนวหน้าแนวๆเลยโอ้โห สุดจัดเลย สดมาก สดกว่านี้บ่มีอีกแล้วพี่น้อง นะ ก้อยแซ่บๆครับมา มา ดงเดียงดงเดียงเลย มื้อนี้ผู้จัดการว่าอยากกินแบบตำนะครับ แต่ว่ามื้อรุ่น ถ้าเฮ็ดเป็นกุ้งเต้นก็เดี๋ยวค่อยเฮ็ด นี่เอาแบบตำซะก่อน โอ้ กุ้งเต้นเลย ตำยั่วๆสักหน่อย
ยูยู
อืมบ่ตำให้แหลกหลาย
ตำนัวตำนัว
<laughs> โคกก็ได้ อืม
กินกระดูกก่อน
ใส่พริกป่นบ่เฮ็ดเผ็ดเนาะ ไม่ทำเผ็ดนะครับ ข้าวคั่ว
ว่าเป็นทางของโคตร กินบ่แกงผักกิน
หึ
ฮะ
แกงมะขี้เหล็ก อืมหลายแนวเนาะบัด อืม ไป
หันละเด็กน้อยบัดจังกิน
ที่เด็ดเลยบักนาวนี่เพราะว่ามัน อยู่บ้านสวนบักนาวหลาย <coughs> เปรี้ยวๆสักหน่อยเนาะ หอมแท้ว่ะ กินข้าว สวัสดีครับ มาพี่น้องเขากันครับผม อากาศกันหนาวตอนเช้าก็ได้ ต้มไก่ก้อยกุ้งแกงมะขี้เหล็ก ผักเอา
อืม
เรื่องปลาหน่อยเดียว ต้มไก่แซ่บเลย
แซ่บมาก
กิน <coughs> เรากินหลายอย่างเลยครับสอง
ตากก้อยเบิดเลยเหรอ
น่าจะนึง
อันอันมันเดียวมาแทน
ฮะ
อันมันเดียวมาแทน
บ่เหลือเลย นี่น้อยเดียว
ตามไม่คิด
อืม
กินให้เขา เป็น
อืม ไก่หมู่บ้านนะเจ้าเฮ็ดจั่งใดมันค่อยสีเหลืองว่ะ
มันก็จะได้สีผสมอาหาร
งามดีเนาะ
เนี่ยสีเห็น มันเปลี่ยนมาท่านปลาหมึก
อืม งาม
เขาเดาเอานี่
อืม
เพราะว่ามันบ่มีดอกไก่สี มันมักหลาย
หมากเป็นสีขาวเบิด มันก็กินเขาว่าต้มไก่หมูสับ แต่น่าแซ่บๆอยู่
เสียงรถพ่อ
ไปซื้อหมู ไปเฮียนเฮียนจังเขาเจ้าเมียเฮียน ไกลครับไล่กัน ไปกันไปไล่กันมา เปิด เป็นพี่น้องว่า <coughs> แบบได้จันแบบ เมื่อเรามาคนสายเนาะ ใช่ปะ ว่ามาจากมาจากหมุนน้องสาย
เขาบ่รู้จัก
แบบหมาแล้ว เขาอยู่เรียกเข้ามันบ่ อืม พอดีแล้วต้มจืดไหลมาแซ่บ เข้มเนี่ย เข้มเนี่ยมันมาเข้ม เราจะเปลือก